สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามเพจแล้วก็กลุ่ม Facebook ของเรานะครับ น่าจะทราบนะครับ ตอนนี้มี BCL Special Season นะครับ หรือว่า BCL Season พิเศษนะครับ ซีซั่นที่เราจะค้นหาเฟ้นหาดาว ไม่ใช่ดาวสิ ค้นหาตัวแทนนะครับผม ไปเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ PES สองพันยี่สิบเอ็ด Mobile นะฮะ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่สุดๆนะฮะ ท่านผู้ชมที่เคยมีมานะฮะ นี่เป็นรายการใหญ่สุดๆนะครับ ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท สอง ล้านบาทนะครับผม ท่านผู้ชมติดตามข่าวสารจากผมดีๆนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ จะมีรายละเอียดมาให้ดูกันนะครับผม แล้วก็ซีซั่นพิเศษนี้แหละครับ เป็นซีซั่นเรียกน้ำย่อยนะครับ เพื่อหาตัวแทนไปร่วมแข่งครับ มาดูคลิปแรกของซีซั่นพิเศษครับ คู่ที่หกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างคุณทันธนกรพบกับคุณเอ็มธีรพันธ์ครับ นี่ฮะ คุณทันจะมากับชุดโมเดลของราชบุรีมิตรผลนะครับ ส่วนคุณเอ็มมากับโมเดลของ บี จี ปทุมครับ
สวัสดีครับผมทันนะครับก็จะแพ้ชนะผมก็ทำเต็มที่ที่เต็มที่ที่สุดนะครับผมไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็เต็มที่ครับสู้ครับ
สวัสดีครับ ผม เอ็ม ธีรพันธ์ ปานสิทธิ์ ถึงค่าพลังจะน้อย แต่ก็จะสู้ครับ
มาดู line up นักเตะกันก่อนนะครับ ฝั่งคุณทันเนี่ยใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเลือกเป็นมัตไทเดลิกยืนคู่กับเซอร์โจรามอสนะครับ แบ็กซ้ายดาวิดอาราบาครับ แบ็กขวาเป็นบอลทองอารอนเวมิซาก้านะครับ มิดฟิลด์ตัวรับโยชัวคิมมิกครับ มิดฟิลด์ตัวกลางมี สอง คนแต่ยืนกึ่งกึ่งปีกนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ฝั่งซ้ายจะเป็นคริสเตียนอิลิเซนครับ ฝั่งขวาเฟงกี้ดิยองครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบูโดฟ r นันเดส คู่ศูนย์หน้าเนี่ยเลือกเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ส่วนคุณเอฟเนี่ยมากับแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นเจโรจิดอนโดมานะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นมัตไทเดลิกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นบอลเงินจากอาร์เซนอลนะครับวิลเลียมซาลิบาครับแบ็กซ้ายนะฮะอัลฟอนโซ เดวีสแบ็กขวาอัสลาฟฮาคิมีนะครับมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเป็นโยชูคิมิกเหมือนกันนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง สอง คนก็มีเฟเดริโกบาเบเด้นะครับผมจากเรอัลมาดริดนะฮะกับอาตูนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกไม่มีนะฮะมีปีกด้านซ้ายอุสมันเดเมเล่ด้านขวาจาดอนซันโชแล้วหน้าเป้าก็
Clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
เป็นบอลเงินอย่างเฟโดชาลอฟครับ เอาละครับนี่เป็นคลิปแรก ของ BCL Special Season นะครับการแข่งขันจะเป็นการแข่งขันแบบ
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
น็อกเอาท์นัดเดียวจบเลยนะ
The car parks are full.
ฮะท่านผู้ชมเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณทัน เป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะฮะบุกจากซ้ายไปขวา
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station,
มากับชุดเสื้อสีส้มครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นโมเดลของราชบุรีมิตรผลครับส่วนฝั่งคุณเอ็มนะ
and we expect every seat to be filled.
ครับก็ มากับชุด
An atmosphere
สีน้ำเงินนะครับโมเดลของ
of uh, great expectation and excitement.
บี จีปทุมครับ ดูจาก line up นักเตะแล้วเนี่ยฝั่งคุณทันดูจะดีกว่านะครับค่าพลังทีมเยอะกว่าแต่คุณ เอ็มก็บอกแล้ว
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
นะครับถึงแม้ว่าค่าพลัง ทีมจะน้อยนะครับแต่ ว่าจะสู้เต็มที่ฮะ
It really does have a very special feel to it.
การแข่งขันของเราเนี่ยค่าพลังทีมจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับผมตลอดการแข่งขันเลยนะ
They've got underway here pretty promptly.
ฮะนี่ก็ กติกาล้อตามทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะฮะท่านผู้ชมที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับเราจะได้ฝึกนะครับแล้วก็เตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะฮะแล้วก็ไม่สามารถใช้นักเตะตำนานได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Iconic Moment หรือว่า Legend Player การ์ดสีเหลืองนะฮะ จะสนับสนุนให้ใช้นักเตะปัจจุบันเท่านั้นนะครับ แต่ว่าใช้ได้ทั้ง Base Player Carry หรือว่า Feature ก็ตามครับ Feature ก็เดี๋ยวต้องรอแพ็คมาก่อนนะครับ รอบแรกๆนี้ก็คงต้องใช้ Carry ไปก่อนครับ
Wan-Bissaka.
ยังจำเป็น อยู่นะครับตอนนี้
As I said, I think a cautious start from both teams.
ผ่านไปสิบเอ็ดนาทีครับ คุณทันยังครองบอลอยู่ส่วนใหญ่ครับ ต่อทำชิงไปมาอยู่ครับ
Kimmich.
เอ็มบัปเป้ บูโน่ เฟร์นันเดสไหลมาให้ กับโรนัลโดครับ
Nicely measured pass.
มีโอกาสจังหวะพลิกเข้ายิงแล้วจิ้มฉีดยาเข้าไปเลยหนึ่งศูนย์โอ้โห
Hits one!
ดูอยู่แล้วจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะยิงไปด้านขวานะครับ แต่ไงงั้น
Well, looking back at that, that's how you play on the counter.
คึงกลับมาแล้วจิ้มฉีดยาไปที่ด้าน ซ้ายครับท่านผู้ชมแต่
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ใช้เท้าขวานั่นแหละ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ดูฮะ ดูภาพช้า นะครับแทงมาครับบูโน่ เฟร์นันเดสหลุดเลยฮะคึงมาแล้วก็ยิงไปด้านนี้ดีกว่าครับดอนนารุม่าหลงเลยฮะท่านผู้ชม เอาละครับมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้วครับจากคริสเตียโนโรนัลโดครับยิงให้กับคุณทันขึ้นนำไปแล้วครับพยายามที่จะเช็คล้ำหน้านะครับแนวรับของคุณเอ็มตัวผู้เล่นก็ได้เปรียบนะครับรูปเกมก็ได้เปรียบแล้วแถมได้สกอร์มาด้วยครับท่านผู้ชมเอาละตอนนี้ดูดีสุดๆครับสำหรับคุณทันครับ โอ้จะแก้ตัวยังไงครับคุณเอ็ม
Arthur.
ยัดไปให้กับชาลอฟครับ เดมเบเล่คืนมาที่ชาลอฟ
Dembele.
อ้าวมีจังหวะยิงจะยิงอ้าวเอาคืนได้อย่างทันควันครับ
Chance to danger! He scored!
โอ้ย เฟเดชาลอฟครับยิงประตูตีเสมอให้กับคุณเอ็มไปแล้วครับท่านผู้ชม
That was easy, almost too easy.
จากจังหวะ เคลียร์บอลทำชิ่งกันมาสองสาม
Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
คนครับ มาด้านซ้ายให้กับเดมเบเล่นะฮะเรา
That's already something to admire, but
ยัดเข้าไป ให้กับชาลอฟครับนี่เป็น บอลเงินเท่านั้นนะฮะ
how about the pass? Just wonderful. Loved it.
ดูครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นตัวชอบยิงคล้ายๆกับโรนัลโดเลยนะครับท่านผู้ชมคล้ายๆกันเลยฮะไม่รู้ว่าเป็นตัวชอบของคุณเอ็มหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ยังหานักเตะไม่ได้นะครับถึงใช้บอลเงินมาเล่นแล้วเป็นตำแหน่งที่สำคัญอย่าง ซี เอฟ เนี่ยก็ไม่หวั่นครับ ซี เอฟ ก็ ซี เอฟ นี่แหละใช้บอลเงินนี่แหละครับแล้วทำประตูได้ด้วยครับ ศูนย์หน้าจาก ซี เอส เค เอ มอสโกนะครับทำประตูตีเสมอให้กับคุณเอ็มได้ แล้วครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
ห่างกันแค่สองนาทีเท่านั้นครับ
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
เอ็มบัปเป้ เล่นกับโรนัลโดครับ
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
พลิกได้แต่ว่าโยนคิมมิกนะ ครับมาช่วยเกมรับแล้วก็แย่งบอลกลับไปได้ครับเป็นบอลของคุณเอ็มครับ ไปตั้งกันใหม่ที่คิมมิกครับอาตู
Kimmich.
อาตูโอ้โหเสียจังหวะนิดนึงนะครับพยายามที่จะหมุนตัวส่งบอลแต่ยังดีที่ยังไปเข้าทางเพื่อนแต่ว่าเสียบอลไปแล้วครับ
Arthur drives it forward.
คุณทันตัดเกมได้ครับยัดไปให้กับเอ็มบัปเป้ชิงมาให้กับบูโน่
Bruno Fernandes.
เฟร์นันเดสไหล ไปตรงพื้นที่ว่างครับให้โรนัลโด
Has he picked him out?
speed หน้าตั้งเข้าไปครับไหลคืนเข้าไปเอ็มบัปเป้ติดเซฟตอนมาต้องเคลียร์ไปบอลยังไม่ตายต้องเคลียร์มาก่อนครับคิมิกมาด้านซ้ายสุดเลยครับเดวิสแล้วจะสวนได้หรือเปล่าครับ
Davis. Now the counter.
หรือว่าจะดึงช้าไม่ดึงแล้วครับชาลอฟพลิกพลิกแล้วตวัดเข้าไปด้านขวาครับซานโช speed
Ball through needs to be good here.
ไม่ได้ฮะ
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
ไปดวลกับอารา บาครับฝั่งนู้น วายมิซาก้า ครับเปลี่ยนฟากไปเลยครับลิกเซน
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
คิมิก คือมาที่อีริกเซนครับด้านซ้ายมีอาราบาเติมขึ้นมาครับแต่ว่าเลือกมาตรงกลางครับบูโน่ เฟร์นันเดสยัดมาให้กับเอ็มบัปเป้คืนไปที่โรนัลโดครับมีช่องแต่ว่ายังไม่ยิงครับไหลมาให้กับเอ็มบัปเป้มาลึกไปนิด
Mbappe. Cristiano Ronaldo. Mbappe.
เดียวครับไปเข้ามือของดานุมามาถึงตรงนี้จังหวะของคุณทันทำได้ดีทีเดียวนะครับดูเนียนตาทีเดียวนะฮะจังหวะชิ่งทำช่อง
Donnarumma deals with it effortlessly. Hakimi.
วันทูอ้าวแล้วตัดเกมได้อีก แล้วด้วยครับคุณเอ็มจ่ายบอลไม่ดีครับเอ็มบัปเป้พลิกได้แต่ว่าไปต่อไม่ได้ต้องคืนมา
Now it's Cristiano Ronaldo.
หลังไม่ถึงนิยมครับ
Uh, needed a better pass there.
โดนเดเบเล่ตัดไป ครับ
And here's the chance to counter.
โอ้โหชาลอฟแล้วซานโชโล่งแต่ว่าขาดจังหวะไปนิดเดียวครับ
Sancho Unable to make it happen for all his good intentions.
เกือบไปเหมือนกัน อย่างดีที่อาราบาไม่ได้ยืนสูงเท่าไหร่นะครับจังหวะเมื่อสักครู่ไม่งั้นอาจจะหลุดได้นะฮะ
Kimmich.
มาตั้งกันใหม่ครับโรนัลโดอิลิกเซนอิลิกเซนคือมาที่โรนัลโดครับไหลมาให้กับบูโน่
And it's Eriksen. Bruno Fernandes.
เฟร์นันเดสพลิกเข้าซ้ายแล้วไม่มีมุมยิงครับโดนบล็อกไป ตัดเกมได้ครับคุณเอ็ม
Kimmich.
คิมิก จ่ายไม่ดีอีกแล้วครับคิมิกจ่ายไปติดคิมิกครับ <laughs> ชาลอฟครับเปลี่ยนมาด้านซ้ายครับเดมเบเล่มาดวลกับวามิซาก้าครับ
Now it's Dembele.
speed เข้าไป speed ไปวามิซาก้ากระแทกไปอยู่ครับกระแทกเบียดไปอยู่เอาไม่ลงครับเดมเบเล่โยนเข้าไปได้ชาลอฟไม่ถึงครับแม่
Oh, he couldn't get the direction he needed.
จะไปชนะเดลิกได้ ยังไงครับ
I have to commend the replay, but I have to condemn the defending.
บอลเงินกับบอลดำ ดูครับ กระแทกไปแล้ว
They've got to stop the cross.
เอาเดมเบ เล่ไม่ลงนะฮะ ดูครับยังดีที่มีเดลิกเนี่ยขวางอยู่ อย่างเป็นลูกเตะมุมของคุณเอ็มครับ อาตูครับ ผู้เล่นใหม่ของยูเวนตุสโยนเข้าไปแล้วโฉบเข้ามาเกือบได้ครับผู้ชมติดเซฟ
And out to safety.
โอ้อลิสันครับช่วยชีวิตของคุณทันไปได้ครับแม่ประมาทไม่ได้นะฮะชาลอ ฟ
And here's Dembele.
มาอีกแล้วครับเดมเบเล่ยัดมาให้กับชาลอฟพลิกได้แล้วยิงโอ้โห
Real chance!
โอ้โห
He's pulled off a fine save.
น่ากลัวทีเดียวครับ
Well, as Tesco Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
เอเดนชาลอฟครับบอลเงิน คนนี้ดูครับ ยัด เข้าไปพลิกอุ้ยหนีเดลิกได้ครับแล้วจิ้มแบบฉีดยาเหมือนลูกแรกที่ทำประตูได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าอาริซอนนะฮะยังเซฟได้อีกแล้วครับแหม่ อาตูโยนเข้าไปครับโอ้เสาสองครับเดมเบเล่ไม่ถึงแล้วแถวสองไม่มีใครครับบูโน่
Mbappe with the clearance.
ฟร์นันเดสเคลียร์มาโรนัลโดครับตัวคน
Mbappe
เดียวคืนมาให้เพื่อนก่อนไม่ถึงเหมือนกัน
displaying his defensive capabilities there.
ครับโดนตัดอีก
That's no striker's tackle.
แล้วครับจังหวะ ของคุณเอ็มครับ
I think it's great to see that kind of application and desire from the forward who wants to help out his defence.
ชาลอฟพลิกแล้ว ง้างแล้วครับท่านผู้ชมง้าง ไกลแล้ว เกือบไปครับแหมน่า
I, I think,
กลัวทีเดียวบอลเงินคน
you know, any good team, really, your striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
นี้ มาอีกแล้วครับตัด ได้โอ้โหเกมค่อนข้างไวนะครับตัดกันไปตัดกันมาอ้าวอย่า ประมาทครับชาลอฟเกือบไปเกือบไป
Gets it back. Bruno Fernandes, who created one goal already.
กำลังจะเข้าสู่ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับทดหนึ่งนาทีเท่านั้นฮะ บูโน่ เฟร์นันเดสไปด้านซ้ายบ้างครับเอริกเซนนี่ไม่ใช่
Alaba.
ปีกซ้ายนะ ซี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่าแผนนี้ค่อนข้างที่จะให้ ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยยืนถ่างนิดนึงนะครับอาราบา fake shot ไม่ผ่านฮากิมี่ครับแล้วออกข้าง ไปผู้ตัดสินก็ไม่ให้
And the first forty-five minutes are up.
ทุ่มเลยครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่ง แรกครับ
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
โอกาสเปอร์เซ็นต์การครอง บอลของคุณทัน ห้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะฮะ มี การครองบอลที่ดีกว่าแล้วก็โอกาสเยอะกว่านะครับแต่ตอนนี้สกอร์ ยังเท่ากันอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง
Going back on the first forty-five minutes.
นะครับ
Look, this match promised goals, and it certainly hasn't let us down.
ทางฝั่งของคุณทัน ก็ได้ประตูขึ้นนำ ก่อนนะครับจากคริสเตียโน โรนัลโดนะครับถ้าจะไม่ผิดคือนาทีที่สิบสามนะครับแล้วเพียงแค่สองนาที
It's been really, really entertaining. It's a really interesting game, and they head in at half-time at one one.
ต่อมานะครับ ฟิเดลชาลอฟนะ ครับตีเสมอให้ กับ คุณเอ็มได้นะฮะตอนนี้เท่ากันอยู่ หนึ่งหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่า ค่าพลังทีมของคุณเอ็มนะฮะจะ น้อยกว่านะครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้นะครับสู้ได้สูสีทีเดียวนะครับเอาละครับมารับชมเกมในครึ่งหลังกัน ต่อนะฮะเราต้องหาผู้ที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับแพ้
So once again, we're underway.
ตกรอบนะครับไม่มีแก้ตัวเลยนะ
No reported change to either side during the break.
ฮะ ไม่มีเย่าเยือนด้วยนะครับ มาด้านขวาครับเติมขึ้นมาครับ ฮาคิมี่ไม่มีใครประกบเลยครับไม่มีครับไม่มีก็ไปต่อเองแล้วมีเดลิกนะครับมาขวางแต่ออกหลังไป
Going through. Corner kick.
เสียลูกเตะมุมครับ อาตู โยนเข้าไปได้ในคิมมิกได้โขกครับแหมมันค่อนข้างไกลนะครับอลิซอนก็
Oh, that was no routine save.
ขวาสบายครับ
Well, you can't ask for much more than that.
โอ้โหข ว้างยาวแล้วแม่นทีเดียวครับอ้าวโล่งครับท่านผู้ชม
A difficult moment he simply had to deal with.
จับบอลช้าไปหน่อยครับบูโน่ เฟอร์นันเดสไม่งั้นด้านขวาเนี่ยโรนัลโดโล่งเลยนะฮะท่านผู้ชม
Sancho.
เอาแล้วไปกระแทกกัน เป็นจังหวะได้เปรียบแล้วต้องเป่าหยุดเกมครับพอไม่ได้เล่นต่อฮะ
Whistle's gone, that's uh, foul.
แล้วเป็นระยะที่อันตรายทีเดียวครับ ดูครับ คิมมิกอู้หูใครตัวจริงตัวปลอมครับ คิมมิกหนึ่งปะทะคิมมิกสอง <laughs> ว่าแต่ระยะค่อนข้างไกลนะฮะ เปลี่ยนใจดีกว่าครับส่งดีกว่าครับอ้าวส่งดับเบิลเลยครับซานโชซานโชตัดตวัดเข้าไปไม่ผ่านเดลิ กครับ
Oh, great defending.
บอมไปก่อน
That needed doing.
โรนัลโดขึ้นโคกเช็ดมา
De Ligt gets good distance on it.
ให้กับเอ็มบัปเป้แ ต่ เล่นต่อครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับโรนัล โดมาด้านซ้ายสุดครับอิริกเซนตวัดไปด้านในครับทำชิงกับเอ็มบัปเป้ครับขอบอลคืนแล้วด้านในมีโรนัล
Ronaldo plays it out to the wing. Over to the left. Eriksen. He's left his man.
โดครับ อิริกเซนไปเอกอิริกเซน ปาดเข้าไปไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับแม่
And he's cut it out.
บอลเงินของคุณเอ็มก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับเซนเตอร์แบ็ก
Chance to break. Hoists it forward.
วิลเลียมซาลิบาของ อาร์เซนอลนะครับแล้วไหลมาจังหวะนี้ครับได้หรือเปล่าครับ
He's picked him out. Sergio Ramos does well there.
ไม่ได้ครับชาลอฟ
Alert.
คืนไปที่อลิสันวานบิซาก้า
And that's the end of that.
คิมิก
It all started well enough.
มาที่บูโน่ เฟร์นันเดสครับด้านขวามีดิยองครับ ดิยอง ผ่านบาเบเด้ได้แล้วโรนัลโดลงมารับบอลต่ำครับบูโน่
Bruno Fernandes.
เฟร์นันเดสคืนมาที่โรนัลโดครับชิงมาให้กับเอ็มบัปเป้พลิกหลบได้แต่ว่าโรนัลโดคืนมาที่เอ็มบัปเป้
Mbappe. Mbappe. He's got
โอ้โหสุดยอด
It's goal!
โอ้จังหวะเกมรุกของคุณทันจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหตั้งแต่แดนของตัวเองท่านผู้ชมทำชิ่งทำชิ่งเคาะเคาะมาแทบไม่มีจังหวะเลี้ยง
Back in front.
เลยนะฮะ
There was to be only one outcome.
นี่ เป็นติกี้ตาก้าหรือเปล่า จังหวะแบบ
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
นี้ครับดูครับ โอ้โหแล้ว ดาโดนาม่าไม่ออกมานะครับ พลิกเข้าไปนี่ครับฝากไว้ที่โรนัลโดแล้วคืนมา โอ้โห โอ้โหเหมือนจะ ไม่ฟาวนะฮะเพราะว่าบอลเข้าประตูไปแล้วเอาละครับฟอร์มดุทีเดียวครับคุณทัน โอ้โห
So we have a breakthrough.
ไม่ไว้ได้เลย ไม่ อ่อนให้เลยนะครับค่าพลังทีมน้อยก็ไม่อ่อนครับ
Now, how will things develop from here?
เต็มที่ครับ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
แบบนี้มืออาชีพต้องเล่นเต็มที่ครับ มาด้านขวา ครับฮากิมิ
bang.
คุณเอ็มบุกบ้างครับซานโชซานโชยกเข้าไปด้านในชาลอฟเข้าโฉบแล้วซ้ำอีกทีนึงเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห
It away!
บอลเงินหรือเปล่าจริงหรือเปล่าโอ้ยทำไมโหดอย่างนี้ครับ โอ้ชาลอฟ
Alisson reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
โอ้ยทำประตูที่สองครับท่าน ผู้ชมดูครับ จังหวะแรก ซานโช เปิดเข้าไปโขกแล้วติด
Oh, Peter, you can't teach that.
เซฟ
You either have it or you don't.
อลิซอนครับปัดเข้ามา
His anticipation is on another level to everyone else's.
เข้าทางก็ซ้ำไป อีกทีหนึ่ง ไม่พลาดครับนี่เป็นจังหวะลูกเก่งของซานโชอยู่แล้วนะฮะปีกขวาถนัดเท้าขวาแบบนี้ก็คงต้องเล่นโฉบไปเปิดแบบนี้นะครับ
Superb.
ตีเสมอได้แล้วครับ แม่ไม่ต้องสวยอะไรมากครับขอเน้นสกอร์เป็นหลักไว้ก่อน ครับ
So all square and not for the first time.
โอ้โหชาลอฟ สุดยอดจริงๆ สกอร์กลับมา reset ใหม่นะครับมา
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things In a hurry.
เท่ากันใหม่ที่ สองสองนะครับ อย่าลืม นะครับ ติดตามข่าวสารจาก ช่องเราดีๆนะฮะ
Tails most definitely up now.
ทั้งบน YouTube นี้นะครับ แล้วก็บน
Bruno Fernandes!
Facebook นะครับที่เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook นะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ครั้งใหญ่มาให้รับชมกันนะฮะว่าสมัครได้ยังไงนะครับรางวัลมีอะไรบ้าง
Turns and goes back. It's Eriksen. Shoots!
เงื่อนไขกติกาเป็นยังไงบ้างนะครับ
Oh, the ball's come loose.
ติดตามข่าวสารเร็วๆนี้เลยครับใครสนใจก็เตรียมทีมไว้เลยนะครับกติกาก็ล้อตาม
Forward it goes.
BCL Special Season นี้เลยนะฮะค่าพลังทีมไม่เกิน
Dashing forward at pace.
สี่พันสามร้อย นะครับห้ามใช้นักเตะตำนานนะฮะท่านผู้ชม
Out to the left it goes.
ฝึกไว้ให้เลยครับฝึกไว้ถนัดเลยครับมาดูจังหวะของเดมเบเล่ครับปาด
Dembele
เข้าไปด้านในซานโชอ้าวเข้าไปเลยโอ้โห
looking to get on. Shoots! Shoots! Oh, taken with style.
แซงแล้วครับคุณเอ็มจากจาดอนซานโชครับ
And the comeback is complete.
โอ้โห เผลอแป๊บเดียวครับซาน โชหุบจากด้านขวาเข้ามาตรง
Well, give him such an open invitation, he was always going to shoot.
กลางเล่นเหมือนกับกอง หน้าครับดูครับ
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and, and good understanding to pull it off.
มาแย่งซีน ชาลอฟครับผู้ชม โอ้โห สามประสานหน้าของคุณเอ็มครับจังหวะนี้ไปที่ริมเส้นจากเดมเบเล่ครับ ปาดเข้ามาสี่แพ้องศามีทั้งชาลอฟมีทั้งซานโชอยู่ตรงนั้นครับซานโชก็ขโมยซีนชาลอฟไปเลยครับขอยิงบ้างครับอย่าเพิ่งยิงแฮตทริกครับ <laughs> เอาละครับตอนนี้คุณเอ็มขึ้นนำ สามสอง ครับ แหม่ BCL Special Season นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้แชมป์กับรองแชมป์นะครับจะเป็นตัวแทนเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของช่องแล้วกันนะฮะไปร่วมกันแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่ผมบอกนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหเงินรางวัล ร่วมสองล้านนะคิดดูสองล้านบาทผมไม่ได้แบบ มโนขึ้นมานะอันนี้เรื่องจริงนะครับการแข่งขันระดับประเทศนะฮะท่านผู้ชมแต่ผมยังอาจจะพูดรายละเอียดในวันนี้ไม่ได้นะครับติดตามเร็วๆนี้เลยครับผมน่าจะไม่เกินวันสองวันนี้นะติดตามให้ดีครับท่านผู้ชมเตรียมรอครับเตรียมทีมรอเลยครับ สี่พันสามร้อย อย่างที่บอกนะครับฝึกให้ ถนัดเลยนะครับตอน
We have got changes here from both sides, in fact.
นี้ลืมนักเตะตำนานไปก่อนนะครับ
Well, this is what we've been waiting for.
มาดูเกม กันต่อครับเหลืออีกประมาณไม่ถึง ยี่สิบนาที
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เปลี่ยนตัวกันยกใหญ่แล้ว ครับตอนนี้ปรับ ทัพกันต่อครับ
There could be more on the way.
ซานโชต วัด เข้าไปด้านในติดอลามาครับ เป็นจังหวะของคุณทันครับ ต้องรีบแล้วครับตอนนี้
And it's played forward.
ตามหลังอยู่นะฮะเอ้าจ่ายจ่ายมายัดมาแล้วแรงไปหรือเปล่าครับมาเน่ลงมาใหม่แล้วจับบอลไม่อยู่ครับ
That'll be a throw.
เป็นจังหวะของคุณเอ็มบ้างครับคิมิก
Kimmich
ยัดไปให้กับชาลอ ฟชาลอฟยังอยู่นะ
pings it out wide.
<laughs> นี่ตัวเก่งตัว รักหรือเปล่าครับลูก
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
รักหรือเปล่า เลวานก็ลงมาใหม่นะครับโอ้โหตัวที่ลงมาใหม่ที่จับบอลไม่อยู่นะครับเลวานกับมาเน่อ้าวแล้วหลุดอีกแล้วครับซาเน่โอ้โห
but will they? And Sané!
โอ้โห
Back of the net!
เด็ดขาดทีเดียวครับ นี่เป็นสัมผัสแรกของโรลาซาเน่ครับ
The two-goal cushion, and it's looking safe.
โอ้โห ดูครับเกิดอะไรขึ้น ตรงเซนเตอร์แบ็กครับท่านผู้
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ชม เซนเตอร์แบ็กของ คุณ ทันนะครับ เป็นลามอสกับเดลิกนะครับ
They really commit forward in numbers too.
โอ้โหปล่อยให้
It was all very well drilled.
ซา เน่สอดมาจาก ไหนก็ไม่รู้ครับแล้วรับบอลยิง เข้าไปเลยครับ
Well, it's an inspired substitution.
สี่สอง ครับโอ้โห
Terrific move by the boss.
หนึ่งลูกนี่ก็กดดันแล้วนะสองลูกนี่
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
กดดันไปใหญ่ครับบอลอยู่ที่เดบอ ยยัดเข้าไป แล้วอื้อเสียหลักครับยังอยู่ที่โรนัลโดครับติดคิมิกวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวครับคิมิก
Mission accomplished. So the lead now is two.
ฝั่งของคุณเอ็มนะครับแล้วจะสวนนะครับซาน โชซานโช
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
speed ไปซานโชนี่ โคตรโหดนะท่าน ผู้ชม โอ้โห เวอร์ชั่น ใหม่ใน PES สอง พันยี่สิบเอ็ดนะเป็นบอลดำ นะครับผม โคตรโหดอ่ะผมรีวิวไปแล้วนะ ครับไปติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับจาดอนซันโชครับโรนัลโดพลิกแล้วไหลมาให้กับเลวานครับ
De Bruyne plays it forward. Cristiano Ronaldo. That intervention was very necessary.
ไม่ผ่านบอลเงินอย่างซาลิบาครับ เหลือเวลา
Valverde.
ประมาณห้านาทีนะครับตอนนี้กับการตามอยู่สองลูกครับ
Kimmich gets it out to the wing.
คุณทัน โอ้แล้วจ่ายติดอีกแล้วครับแล้วไปเข้า ทางคุณเอ็มยังเล่นต่อได้แต่ว่าบอลออกข้างไปครับแหมมาแผ่วในช่วงครึ่งหลังครับคุณทัน
Played into space out wide.
ไม่ใช่ช่วงครึ่งหลังอะช่วงครึ่งหลังของครึ่งหลังอะฮะ
Done very well to intervene.
แหม ยังมีโอกาสอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้บอลคืนนะครับเป็นบอลของคุณเอ็มอยู่นะครับ
Valverde.
ชาลอฟพลิกแล้วเสียบอลให้กับลามอสไปครับยัดไปให้กับโรนัลโดครับรอ
It's Cristiano Ronaldo. Now it's Lewandowski.
เลวานครับรอจังหวะพลิกอยู่นะครับ
Ronaldo, the scorer already in the game.
ทำชิ่งรอชิ่งอยู่ครับ ไม่มีมุมชิ่งครับต้องคืนมาด้านซ้ายก่อนครับมาเน่พลิกโอ้โห
Now it's Mane. Tries to get it forward quickly.
เหมือนรู้อนาคตครับ <laughs> เด วิ สพลิกมารอด้านนี้เลยนะท่านผู้ชม
It was on the back foot. Fourth official showing that there will be three minutes of added time.
โอ้แล้วจะเป็นจังหวะ สุดท้ายของคุณเอ็มนะครับจะได้อีกลูกนึงเปล่าครับซานโชซาน โชไปเองครับ
Gets the better of his man.
speed ไปเองนะครับซานโชตัวโหดล่างโหดยัดเข้าไปมาหน่อยโอ้คิมมิกมารอทำประตูครับท่านผู้ชม มาเน่ได้บอลเก็บ
Cristiano Ronaldo.
ผู้ตัดสินให้เล่น ต่อหรือเปล่าครับยังให้เล่นต่อครับยังให้โอกาสอยู่ครับไหลมาแล้วไม่ให้
Now it's Lewandowski.
โอกาสแล้ว
So that's it. It is all over.
หมดเวลาการแข่งขัน ครับก็เป็นฝั่งของคุณเอ็มนะครับเอาชนะ
Well, that's bounce-back ability. Responded superbly to come from behind,
คุณทันไป สี่ประตูต่อสองอย่าง
shrugging off setbacks along the way,
สุดมันนะท่านผู้ชมก็พลิกกันไป
and determinedly getting there in the end.
พลิกกันมานะ ครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมคือแพ้
You look back on the game then, Jim.
ตกรอบนะครับท่านผู้ ชม
Yeah, we had a game.
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์พิเศษนะฮะติดตามรับชมรายละเอียดเร็วๆนี้นะครับผมบนช่องของเราแล้วก็บนเพจ Facebook แล้วก็บนกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับใครสนใจเตรียมทีมไว้รอเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ